ดูครับดู เด็กแสบสองตัวเนี่ย มันมาหยอกกันเนี่ยบนที่นอนตาเนี่ย ตอนนี้ตีสี่นะครับ มันตื่นกันมาเนี่ย ก็มาเล่นมาหยอกเลย ดูครับดู ป้ามีตังเด็กแสบ กับไอ้น้องเป็ดไข่นุ้ย นี่ป้ามีตังครับเนี่ยป้ามีตัง ฮะป้ามีตังเด็กแสบ อีกตัวนะไอ้น้องเป็ดไข่นุ้ยนะ เล่นกันไปเลยเล่นกันไปเลย อย่ามากวนหยอกก็หยอกกันไปไป ไป เล่นกับหลานไปอันนี้มีตังนะครับเด็กแสบหัวหน้า หัวหน้าแกงหัวหน้าชุดของบรรดาสุก้า ที่บ้าน ดื้อกันจริงเลยอันนี้ไข่น้อยไอ้น้องเป็ดไข่น้อยเนี่ย ให้ดูให้ไข่มันครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับทุกคน ให้ดูไข่มันไข่น้อยมัน ให้ดูไข่น้อยมันให้ดูไข่น้อยมัน ไปไปเล่นลงไปเล่นกับหลานไม่ต้องไต่ขึ้นมามีตังค์ <laughs> มันนอนที่นอนตามันเล่นที่นอนตาที่นอนพ่อกันหมดแล้วไม่ต้องไต่กันขึ้นมา ลงไปลงไป ลงไปมีตังค์ ลงไปลง เล่นกับหลานลงไป คุยด้วยไม่ได้หรอก จริงๆเลย เฮ้ยเล่นกัน อืม ลงไปลงไป ลงไปโลก พ่อก็เจ็บนะ ฮะเกาะทำไมเนี่ย อืม เป็ด เป็ดเล่นกับป้ามึงไป โอ้ย ไม่น่าไปยุ่งกับพวกมันเลย จริงๆเลย เดี๋ยวก็ร้องนะถ้าเล่นกันแรงเดี๋ยวก็มีร้อง ตอนนี้ยังไม่แรงตอนนี้ยังค่อยอยู่ ตอนนี้ยังเล่นกันค่อยอยู่ยังเล่นไม่แรง ยังเล่นไม่แรง เดี๋ยวแรงก็มีร้อง นะจะมาทำไมอีกล่ะ หืม หืม หืมหืมหืม เป็ดไอ้เป็ด จะมาทำไมเนี่ยเล่นกับป้าหนูไป น่ะ เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้วก็จะร้องร้องเจ็บ แรกๆมันก็จะค่อยๆก่อน นี่มันก็จะแรงขึ้นแรงขึ้น เหมือนเด็กหยอกกันเนี่ยครับ เด็กหยอกกันแรกๆมันก็จะค่อย หลังก็เริ่มแรงเริ่มแรง ดูแกล้งตายให้น้องเพชร ทีนี้มันก็จะพลิก เล่นป้ามัน น้องเพชรมันฉลาด ให้น้องเพชรอยู่ข้างล่างนะครับ ดูนะครับดูพฤติกรรมให้น้องเพชรนะครับ เดี๋ยวมันจะพลิก นะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ถ้ามันสู้แรงไม่ได้มันก็จะแกล้งตายน้องเพชรมันฉลาด เพราะมันยังเล็กยังตัวเล็กอยู่ ครับ เพิ่งสี่เดือนเอง ไอ้น้องเพชรน่ะ ดื้อแสบกันจริงๆเลย อ่ะอ่ะ อ่ะ จะทำน้องเอ้ยจะทำหลานแรงมีตัง มีตังสิ้นเดือนนี้ก็จะครบปีแล้วนะครับ ป้ามัน อันนี้หลานมันสี่เดือน น้องเป็ดเนี่ย คู่แสบไปสองตัวเนี่ย คู่แสบ ชอบมาเล่น ชอบขึ้นมา อืมหมาน้อยไอ้ลูกหมา ใช่ นะ โอ้ย